ใครที่อยากได้ป้ายติดหน้ากรงลองดูคลิปนี้ครับ ป้ายพวกนี้ผมทำเองทั้งหมด ผมเลือกใช้เป็นวัสดุแผ่นอะคริลิกขนาด สอง มิล สีขาวเหมือนกระดานไวท์บอร์ด ราคา เจ็ดสิบ บาทสั่งได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไป ตอนซื้อมาเขาจะมีกระดาษสติกเกอร์ติดมาให้ด้วยนะครับ ทั้งหน้าและหลัง อย่าเพิ่งลอกแผ่นนี้ออกนะครับ เพราะแผ่นนี้จะเป็นบล็อกในการทำสกรีนเลขของเรา เราก็ไปปริ้นตัวเลขมา เราอยากได้ตัวเลขลักษณะแบบไหน ปริ้นใส่กระดาษมา หลังจากนั้นเลือกตำแหน่งให้ดีครับ วางให้ตรงแล้วติดไปตรงที่ตำแหน่งที่เราต้องการ โดยการใช้กาวทา แผ่นนี้ผมทำติดกรงอนุบาลไก่จะเป็นกระดานแนวตั้ง เริ่มลงมือทากาวครับ เราใช้กาวลาเท็กซ์หรือกาวยูฮูก็ได้นะครับ ทาแม่แบบลงกับแผ่นอะคริลิก ตามตำแหน่งที่เล็งไว้ให้สวยงามและให้ตรงกันทุกป้าย โดยที่ตัวแบบผมจะปริ้นกรอบมาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีกรอบตรงเบอร์เลข ยี่สิบเจ็ด เพื่อเราจะได้เล็งให้ตรงกันทุกป้ายได้ ครั้งนี้ผมทำเพิ่มมา สิบหก ป้ายนะครับ เป็น number ยี่สิบหก ถึง number สี่สิบเอ็ด หลังจากติดเสร็จเราก็มาวางผึ่งให้กาวแห้งสักวันหนึ่ง และใช้คัตเตอร์ตัดตามตัวเลขครับ ตัดให้สวยงาม หลังจากนั้นลอกบริเวณตัวเลขออกนะครับ เห็นไหมครับ ประโยชน์ของการที่มีกระดาษสติกเกอร์ติดมาตั้งแต่แรกที่เรายังไม่ลอกออก เพราะตรงนั้นจะเป็นบล็อกให้เราอย่างดี ตัดให้ตรงตามแม่แบบที่เราปริ้นมานะครับ พยายามเลือกฟอนต์ตัวเลขที่ดูง่ายสบายตา ไม่ต้องมีโค้งมีหยักเยอะ เพื่อความง่ายต่อการทำงานของเรา เมื่อตัดเสร็จทั้ง สิบหก ใบเราก็ลอกตัวเลขออก แล้วก็มาวางเตรียมทำสี สีที่ผมใช้เป็นสีน้ำมันธรรมดาครับ กระปุกละ สี่สิบ กว่าบาท อาจจะผสมทินเนอร์ลงไปหน่อยนะครับ จะได้มีเนื้อที่เหลวแล้วก็ทาง่าย ครั้งแรกทาไปไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราต้องทาแบบนี้ย้ำไปสามครั้ง พยายามเน้นตรงโค้งเหลี่ยมมุมให้ดี ทาแล้วทิ้งไว้ปล่อยให้แห้ง ทาแล้วทิ้งไว้ปล่อยให้แห้ง ทำอย่างนี้ทั้ง สามถึงสี่ ครั้งครับ คุณจะได้ตัวเลขที่นูนแล้วก็สวย ผมทาครบ สามถึงสี่ ครั้งครับ แล้วก็มั่นใจว่าแห้งสนิทดีแล้ว เราลองมาลอกดูครับ เห็นไหมครับ บล็อกที่เราทำขอบเขิบอะไรมันจะสวยงามครับ ตามตัวเลขที่เราต้องการ เป็นวิธีง่ายๆที่ตอนเด็กๆใครถ้าเคยตัดสติกเกอร์เล่นครับ จะเป็นวิธีเดียวกัน ถ้าเราไปซื้อตัวเลขที่เป็นสติกเกอร์มาติดมันจะไม่ทนนะครับ มันจะไม่ทนเท่ากันการทำสี เสียเวลานิดหน่อยครับ ทำเองง่ายๆสบายๆ ตรงมุมเราใช้สว่านเบอร์เล็กครับ เจาะเพื่อที่จะเป็นการใช้ลวดในการเกาะกรง ผมเจาะห่างมาซ้ายขวาห่างสองเซนครับ ลองมาลอกดูครับ ตัวนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ รับรองว่าคุณจะได้ป้ายกระดานไว้เขียนประวัติพ่อแม่พันธุ์ไก่ที่อยู่ในกรงอย่างสวยงาม ป้ายพวกนี้เป็นความชัดเจนของซุ้มฟาร์มที่ควรต้องมีนะครับ เพื่อกันลืม